อะไ้ตัก็ทักพูดกันดัต่อกาญยาเช่นนั้นนะกูนั่งรับก้าวไม่ใช่มืออนเหมือนลหมาลยฮะไม่หวานเลยไหนฮะเม่อวานฮะเม่หวานเลยปีนอกมาเดี๋ยวเัวนาวเมยไม่มาหื่นกอดห้อไหน 走吧啦，走嘛！没想想，那可干嘛？那我怎么有的？啊，我搞的哪了？哈？没想，搞屁！弄脏嘛？没抹干净，搞嘞！没那哈铁匠打哈铁匠闹嘞，哈？没去那个弄来我泼尿嘞，哈？你英语讲嘞，没管管管烟，没管教管婆子么嘞？ แขมากกมึงคือเดโอ้ยกโอ้ยกไม่เฉยก็คือมาเคือเดิมเก่าหน่อเดี๋ยวมกนะฮะกูรหน่อยคิดกันตั้งสี่หรืดีกันเมื่อแขยงมากม่ฮะพวกแข็มากเนี่ยโอจะโอคาปากหน้าเ็นพวนี่้เป็น่าเฮาดีกันนะมอเ่พวกคปเนมือก็่ิทีกันแท้เตียงอะฮะเนี่ยเราจบความจำมากกว่า ดีกันหน่อเจ้าปีกพวกพี่เลยมือแขกมาเปิ้ว้าเขาพี่กันเออเขาพิกันเจ้าปีกพวดีเมือแขกมากเปิ้นว่าเขาดีกันเออชุดจีเป็นพวกจีตายเปินว้าทั้งว่าอยู่นี่กินวันของข้าเอยู่ดีอยู่ข้าต้งว่าเออมาเมื่อวานขึ้นเด็กเขาแน่ฮะเม่ใช่ฮะอู้ยืนเอยืนเอรอยืนเยเจ้าขอเจ้ามันอะมันใช่ไ อยอะนีนะเยอะนีนะเดี่ยหนะเจ้าก็เรามาขึ้นหู้วขันเราหิวขึ้นเฉียงไห่ไปเฉียงเขาลาดูไปถามเจ้าจื้อเขาหารูไปน่าตัวค่้ยๆ่ก้าวในมันเราหเดกันนีมันก็ลว่นทางมีอยู่ได้เจ้าหรเจ้ามั้ง่ะเป็นเจ้าได้เงินเขาก็เก้าเจ้าฮะเข้าเปอร์เซในพวกเฉียงมันตัวเดเฉียงที่เลยนะ ถ้าปวังมั่นอ่ะก็เขียบมาช่วยาตัวช่วยยาตัย่ามูเขียบกินข้าวมันหวานเออช่วยเยอะหน่อกับตัวจังตีมันำทำมาทางชีเาาอาอหารทางตัวทำหันคุดุดกันทางตัวได้ใช่ไหมนข้าพระเจ้าคุดกันเลยาลทางตัว Một số cháu cho vẫn mẹ đẹp tôi điên bố hát chia kính cậu kìa cà môn của mẹ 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 พวกแขกเมื osh, ่อมือไรเรี่มลอนชิ้นม hey, ีปะเทวามันหนุนเนี่ยนะเรียนเขาเรียนดอกชิ้นลอนเช็จเชมันมีจรลยย่านเขาทำอย่งน้มาปุยนมันึลยฮะมันก็เลยยื่นนั่งฮะมันก็เลยยื่นนั่งฮะว่อมเยื่นอาทิตย์กันน่ะ เอ re, อไอ <ination that kids know goodbye> ้ยไอ้คนในก็เจนใจแนะมอกก้มงก้มเก่านั่นมอสชุดีว่าเผ่อไม่ดกยิ่งใจเอากันในก็แหน่ะพิจันย้อนมันไมเหยงันเละอ๋อนั่นน่ะเออนั่นเออนนั่นเออมาค้นไขมาค้นไครไต่ขึ้นอันเก่าเก่านั่นว้นะการมือหานกันเลี้ยงลูไล่กางฝังน้อยในก้แหน่ยออนั่นน่ะเออนันเจนพนังนะเออเออดิวลุดดิวลุ้ลงการยาลุ่มาโชว์ว่าก็พาวักเมื่อมาหินฮักกับไร ăn khá khảm sao mà cả ao mía khâu vào thì nào khâu vào thì đưa là chú cái này có cái ra là này thì đưa chú thì đưa là mía khâu bạn nào mà bạn hoa chú hả bây đoạn ấu thắm đoạn đó nó thắm có nhẫn cho cả cái cá cầm chai đoạn ấu thắm đoạn đó đối như thế, mà, à đi ăn cà phê โซเดียวลุยงเงรออันกัดต้นมาว่ามาใช่ได้ดีดูละว้าเียงค่ะกตี้เช็ดจอรัดไว้ตียมือยังไปเอาเมียเอาคูใจเอมอืมอําทางเปลี่ยนก็มันเปลีนว่าอันฟอรัดนั่นนังกตี้ฟอลดีมันตื้อๆเพราะดันไอช่เมืองไหนลุยงกว่าเดี๋ยวซ้อมกลางกตี้เช็ดจาฟอ้าว่ะอลวาเออกตีได้เอาค่าว่ะเออพวบางไมนนเดียวปอเดียวปอเจ้าเป็่นะจู่าเอาเข้ามาไปกพออ ไยอ่านเมียวในเตะเพราะถามม่อนในก่อนร้องขึ้นขวยขึ้นเป้าในมันเยถาไม่นเนาะ่ีขึ้นขวยเอ้อในขึ้นเป้านี่ยค่ถามด้วยเนี่ยฮะนี่เัาถือบ่านไร้ทุกขึ้นขวยขึ้นเป้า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 ฝังอีก็ตาหวานก็บ่านขึ้นขวยเอาเอง

กำพวงนว่าก็รำกับึนก็เออมันจะมันนานหนาจอเออมียิ่งไว้ค่ะเนาะคำผูกมาย้อนนี่ค่ะเอออ๋อว่าไงคำูมมายอนนะอ๋ออีฮะคำภูดมาย้อนนี่อะเมื่อคืนป้าทำอ๋ออ๋บ้านเขาขามเมื่อเนาะออเมื่อรรอะฮู้หขาคเมื่ออ๋อเมื่อรรอะต้องไทุกขึ้นยอดกันกะเป็นฮูขานี่ฮอ๋ออ๋อเมื่อร้ร้าขาขาเมื่ออ๋อเมื่อรรอ่ะใครรับอาหารแล้วนะ

กเจี๋ยงเนี่พี่เปนแบบนั้นฮะชินที่นายุเฮากว่าตัวเด็กวะเหมอันนเนียแม่จะเข้าว่าเขาแข็โครเลยใจดีไลยเหรอดูมากว่ายะยังเชื่อเนี่ยมึงจะหนเฉีมากขึ้นมาชินเดนยวเมันเคยได้เีนน่ะเมืนกันนะผมมาแฉกบมีเฉียบเลยตัวเดินทำปันปินกูเชื่อคำพูดจะขึ้นกว่าเที่ยวเนีย มาเถือนมันขึ้นมาเน้่อจังแล้วไรเออถามมีแบบไ,ไรไรห้าชูไรวะไรย้อยนมืออะไรหลังวะสบา,ายดนย้อนคำพูดเนะื้อย้อนมืออะไรก็โอย้อนคำพูกย้อนคำพูดเออเนี่ยยังเนี่ยพวกไก่คัาในเอาอกลับหน้ามีน่า <laughs> ก็ก็อับน้ำเราเลาทีไรเมียเขาเขาแน่าบน้ำมาแรกอ่าบ้านเรืงไรชามเเี้ยมาเนียไ้เออเออมันไรชาเปีเออบน้ำมือพกเก็งเจ้ากพไก่ขันกลางน้ำเหลียวเมียเออเออเออก็ได้สลงมาไรอูเมียเขาหามีนวน่หมทำยาไก่ทำยาไก่ตกวันไก่ตุกวันเน่ยมุ่่มข้นดินขึืนมันขันจ้วง

คนตั้งห่างคนนั้งไปนวดน่ะเปคนตื่นนอนเลือกัน่ะก็ไมงเหมือนคำนอนขึ้อนในห้องก็เลยถูกเนี่ยกลับมาเยอะแต่มันเดียวลาไปยหละเอาด้วยเนี่ยเขาไปงูตั้งจานคนตั้งกินเข่าอ่ะเขาต้นกินเข่าลึกเลยรานั่นเขาลูกเห็ดขึ้นกินนางเนี้ยกว่าั้งทั้งหอกไม่ไหนดีกว่าหมอกเห็ดเกาหมอกกาเกาไหนกาเดียวได้กาหนอเกาไหนดี มันจะไา่แหละอูเราได้ปนอหนอนไก่ไก่ทุกวันไ่รู้ใครไก่ทุกวันได้กินคืนในขึ้นกันเลยหนาตามเนี้ยเกาก็เนี้ยอ่านนั่นละชูอกะใฝันห้องต้องขึ้นเนยต้องกัดในห้องกับชูกะวังน้าสมนตั้งห้องขึ้นเขาแํมพูไก่เุ่นหนอกระไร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 บรจุ้งอามันลงกะเออจีเปิ่ กเแค่ฝันนำจูงว่เขาบรรลัยคุยจูเขากางนำนา่นเราทำไปแช่แรงเก่าเนาะอพอนางชํามหัพอนางสัาเพียงคอพอจุกขาบพุ้นหูเขานำเถอะเมียเก่ามาเห็นฉีมั่งเก่าเาเดี๋ยวฉีไข่เก่าแช่แชเมียเขาเก่มาปันหแล้วก็ไยว่าไปเมียว่ะ เอาก็ว่ายังไหวรี้กว่ามีเขาจลังหลับาหมอกมีจีรุดีกอะเเออตนั่นเสามปีมิี่อกได้ไม่เห็นดีกันเชเนอเ้เน้เก้เห้เฮ้เ้เฮ้เฮาเฮ้เอ้น้เเฮอเฮ้เฮ้เเฮ้เฮ้้เฮเฮ้้ยฮ้้เ้เฮ้เนเฮ้้เ้เฮ้เฮเ้เเเ้เ 我们两量来，老地方啊阿，老粗嘛，马杆了啦，粗够嫩开呢。呃呃，刚才屋里婆婆，婆婆没弄啊，弄个些生食开么弄个。我把你家树偏房呢，家树偏呢，生食开撮撮撮，对伐？家偏呢，我家就上他妈那家来生杀杀杀。我妈提什么家去屋个生？

Ai nắm you. mình love you. vào love thấy I love you. mất love xuống mà love you. I cắt you. cắt love cắt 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 I Cắt you. I love you. I love Mẹ! hứ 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 I love you. I love you. I love Cắt I love you. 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 I love nó, I love mà I love ừ, khô, I love เนียโคกอมกปวยหมักที่แต่ไม่เดือดเฉีบนะเออเียบรอยนางเจมันมีรู้นางเจ็บว่ามีได้รู้เออเเออมียม่น่าจะมักที่สังมันเ็ะเรนางเจเมื่อาเออเราเตมันว่มีอันเจ็บได้รู้ อ่ะสชามเปียาแหลมแหลมนั่นก็เม่นไหรมันเปียกใครเออใครคบแกนน่ะลูกเมื่อกาจูเออมาเมื่อจุ่มเมื่อปอยเนื้อจานดีเกินเียดไม่ยังพูรูกน้อกัดกบบปวจีกัดเคยเขาตัวงันกระจีเบินม้าไมได้ไปอ้อนไปอ้วอเอาเอาภาพเอามีม้าหุ่นบันคนหเก่าลูคนหเก่ายาวหนา อูเขาเล่า <ENNIS> yeah, ้าสีใ <soup> ห้ออกพาปอมให้ออกกว่าแมมมาเอาหัวหน่อยหนอเออหัวหนอากะเออให้ผู้ย้นหนเนี้ยเทสหัวเก๋ว่ะเฮ้ยเฮ้เ้เยูฮยเเฮ้ยเฮยเฮ้เเ้ยเฮ้เนเเ้ยเเเเ ผูเขากอนะ้ักออมากำมันแบนี้ถ้านือถือบอกก็ได้เนาะโกงก็เกือัเกือนขึ้นฉิบชันชันชักชันว่าอย่างถ้าเ้าในบุหรี่โกงตัวร้อนน่ะมันพาพ่าผมให้แดขัดขัดอกขัดกระเือแล้ววันนี้ชุดเนี่ว่าผู้ใครนะมอบให้ได้ กำจังเขาเนี้ยกำต้องตั้ง่เขามาเมือหอมไผ่ใชวันคืนกลางคืนไท่หุบวบโยรมักกัดตาเออชิ้นขาวมีกินนั่นเนียกางไทเกินขาการ่อมไท่้าเนาะกัดเขาต้องไดนอามจกเน่าจังวันเดือจีบน